สวัสดีค่ะทุกคนเมย์นะคะ ก็วันนี้นะคะขยันนิดนึงทำคลิปออกมาค่อนข้างเยอะนะคะ วันนี้มีธีมใหม่เรียกอะไรเป็น topic ใหม่ที่จะเอามาพูดกันหลังจากที่เคยดู Beauty Guru ของ YouTube ต่างประเทศอะไรเงี้ยเขาทำกันนะคะ แล้วก็มันน่าสนใจอยากทำบ้างนะคะ ก็คืออย่างที่เห็นเลย Products I Use Up นะคะ ก็คือเป็นตัวที่เมย์ใช้หมดแล้ว แล้วก็เก็บไว้ แล้วก็เอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันว่าหลังจากใช้รู้สึกยังไงบ้างนะคะ มันอาจจะไม่ใช่ตัวที่กรี๊ดทั้งหมด อาจจะไม่ถึงขั้นชอบมากๆ แต่ก็อาจจะใช้มาต่อเนื่องอย่างนี้ ก็อาจจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ เดี๋ยววันนี้กันมาดูกันเลยดีกว่าว่า ตัวไหนที่เมย์ใช้หมดแล้วแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างนะคะ ไปดูกันเลย อย่างแรกนะคะเป็น Product ที่ใกล้ตัวกับสาวๆทุกคนที่ชอบแต่งหน้านะคะ ก็เป็นตัว cleansing นะคะ ทั้ง2ตัวเป็น cleansing eye remover กับ cleansing ที่เป็นพวก makeup ปกตินะคะ คิดว่าหลายคนน่าจะเป็นเหมือนเมย์คือ Product พวกนี้หมดเร็วมากนะ แล้วก็ใช้กันแบบอุตลุดอะคือไม่เคยกลัวเปลืองอะนะคะ ก็เป็นตัวที่ใช้ล้างเครื่องสำอาง นี่เลย มาดูตัวแรกก่อนละกัน อันนี้นะคะเป็น Bifesta นะคะ หรือว่า Cleansing Express ตัวเดิมที่เราเคยเห็นกันนะคะ แต่เขา rebrand เป็นตัว Bifesta นะคะ Moist Cleansing Lotion นะคะ by Mandom นะคะ ก็เป็น Cleansing Water ที่เป็นเหมือนกับล้างเครื่องสำอางในรูปแบบที่เป็นน้ำๆนะคะ กดปั๊มออกมานะ ตัวนี้จะใช้กับสำลีนะคะ ส่วนตัวเมย์เอามาใช้แทน Bioderma เนื่องจากว่า Bioderma หนึ่งคือไซส์ใหญ่หาค่อนข้างยากนะคะ แล้วก็อาจจะราคาสูงด้วย ช่วงไหนที่แบบช็อตๆหน่อยแบบยังไม่อยากจ่ายซื้อ Bioderma เก็บไว้อะไรเงี้ย ก็จะย้ายมาใช้เจ้าตัว Bifesta ตัวนี้นะคะ ถามว่ากรี๊ดไหมถือว่าใช้ได้แล้วก็โอเค แนะนำสำหรับใครที่อยากได้ cleansing water ที่ราคาไม่แพง แล้วก็รับความสะอาดได้ดีนะคะ แต่ก็แนะนำว่าเวลาใช้เสร็จก็ควรล้างหน้าทันที เพราะว่าพวก cleansing water เนี่ย มันก็จะมีสารชะล้างเมคอัพค่อนข้างสูง ถึงเขาจะเคลมว่าแบบเหมือนกับให้เช็ดแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องล้างโฟมล้างหน้าตามอะไรเงี้ย แต่เมย์ว่าล้างด้วยก็ safe กว่าอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่ามันก็เหมือน cleansing เราก็ยังอยู่บนหน้านะ ถามว่าชอบไหมก็โอเคใช้ได้นะคะ แล้วก็ซื้อต่อไหมก็อาจจะซื้อต่อถ้ามี Bioderma ใช้ Bioderma แต่ว่าถ้าไม่มีก็คือจะใช้ตัวนี้ Bifesta ต่อไปเป็น Eye and Lip Remover นะคะ ตัวนี้กรี๊ดมากและเสียใจมากที่จะต้องเอามาพูดในคลิปนี้ เพราะว่ามัน discontinue ไปแล้ว แต่ว่าก็อยากบอกทุกคนว่ามันดีจริงๆ เพราะเราเคยทำคลิปล้างเครื่องสำอางให้ดูกัน แล้วก็ใช้ตัวนี้นะคะ ขอยืนยันเหมือนเดิมว่ามันใช้ดีมาก ตัวนี้เป็น Holika Holika Pure Herb Eye and Lip Remover นะคะ นี่ ตัวนี้มันจะเป็นแบบ เขาบอกว่าเป็น Five Moist Herb Complex นะคะ คือมันเป็นที่ cleansing พวก อะไรอะเมคอัพกันน้ำแล้วก็ลิปสติกนั่นแหละ แต่ว่าตัวเนี้ยเมย์ได้ไปลองที่เกาหลี เนื่องจากลืมเอา Eye Makeup Remover ไปนะคะ ไซส์มันค่อนข้างที่จะปริมาณใช้ได้นานมากๆ แล้วก็ใช้ต่อครั้งไม่เยอะ <coughs> ปั๊มสัก1 ถึง 2ปั๊มก็ใช้แบบทำความสะอาดเมคอัพได้ดีมากๆอะสำหรับเมย์อะคือตัวเนี้ย ไม่จำเป็นที่จะต้องปิดแช่ทิ้งไว้ด้วยนะ คือแค่โปะแล้วก็ลูบออกอย่างเงี้ยเมคอัพพวกกันน้ำออกหลุดออกง่ายมากง่ายมาก แล้วก็ไม่รู้สึกคราบมีคราบมัน แต่ว่าให้ไม่รู้สึกว่ามีคราบมัน แต่ว่าให้ความชุ่มชื้น แล้วก็ใช้ง่ายกลิ่นหอมนิดๆนะคะ ตัวนี้ชอบมากๆอ่ะ คือถ้าใครไปเกาหลีก็จะแนะนำให้ดูตัวนี้ แต่ว่าตอนนี้มัน discon ไปแล้ว เมย์ก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะมีสูตรอื่นมาแทนหรือเปล่า แต่ว่าตัวนี้หมดเกลี้ยงไม่มีตุนแล้วด้วย เสียใจมาก แต่ชอบนะคะ แต่ชอบ ใครที่พอหาได้ก็ลองดูนะ ตัวนี้แนะนำถ้าซื้อต่อได้คงซื้อต่อเลย แต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ ก็หาตัวอื่นที่คิดว่าน่าจะเจ๋งมาลองใช้อยู่ตอนนี้ ต่อไปเป็นผลิตภัณฑ์ใต้วงแขนนะคะ deodorant นะคะ ก็เป็นตัวที่ใช้มานานมากๆ คือส่วนตัวเมย์จะเป็นคนไม่ค่อยใช้น้ำหอม จะใช้เป็นพวกสเปรย์ ดับกลิ่นเอา ซึ่งแบบจะเป็นแบบกลิ่นธรรมชาติกลิ่น fresh fresh อย่างเงี้ยนะคะ คือจะไม่เน้นกลิ่นหอมแบบหวานๆอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ ก็จะเป็นพวกสเปรย์พวกนี้ดีกว่า สิ่งที่ใช้อันนี้ก็จะหมดแล้ว นี่นะคะเป็น Resona Woman Shower Clean All Day Freshness นะคะ with Shower Fresh Scent นะคะ เป็น Resona ตัวใหม่ คิดว่าน่าจะเป็นตัวใหม่มาสักพักนึงแล้วแหละ แล้วก็สำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะนะคะ แล้วกลิ่นตัวนี้เป็น shower clean ก็คือกลิ่นเหมือนหลังอาบน้ำเสร็จอะไรอย่างเงี้ยเมย์จะชอบกลิ่นสไตล์นี้นะคะ กลิ่นที่แบบไม่ได้เป็นกลิ่นสังเคราะห์มากเกินไปให้มันรู้สึกสดชื่นนะคะ ตัวนี้ชอบมาก ไม่มีคราบไม่ทำให้แบบเหมือนกับกลิ่นไม่เพี้ยน แล้วก็ค่อนข้างระงับกลิ่นได้ค่อนข้างดี คือส่วนตัวเมย์ไม่ใช่คนมีกลิ่นตัวเยอะอะไรอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็ให้ความสดชื่นได้ค่อนข้างโอเค แล้วก็รู้สึกมั่นใจดีนะคะ ก็ใช้ต่อมาเรื่อยๆนะคะ ไม่เคยเอามาพูดกันก็เอามาพูดให้ดูกันละกัน ผลิตภัณฑ์อาบน้ำเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ไม่เคยเอามาพูดกันเลยนะคะ ก็มันเป็นสิ่งที่ใช้หมดบ่อยมากอะ่ะ คือเข้าห้องน้ำแล้วแบบเฮ้ยหมดอีกแล้วหมดอีกแล้วมันคือสิ่งที่เราใช้ทุกวันแต่เราลืมนะคะ ก็นี่เลยตัวนี้ Biore Moisture Rich นะคะ เป็นครีมอาบน้ำของ Biore ซึ่ง ไม่เคยเห็นว่าเขาทำแล้วสารภาพตามตรงว่าไปเห็นตรงที่เขาเซลล์1แถม1เมย์ก็เลยซื้อมาทุกสูตรเลยมีสีชมพูด้วยแล้วก็มีสีเหลืองตัวนี้ด้วยนะคะ มันเป็นครีมอาบน้ำที่มามืดเหมือนกันนะเพราะว่าหนึ่งคือฟองเยอะ อาบน้ำสนุกดี <laughs> แล้วก็กลิ่นหอมแล้วก็ ตัวเนื้อฟองค่อนข้างนุ่มลื่นนะคะแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นได้ค่อนข้างดีเป็นกลิ่นมันเมย์ใช้ทั้งสีเหลืองแล้วก็สีชมพูนะมันเป็นกลิ่นที่สบายจมูกและผ่อนคลายทั้งสองกลิ่นคือชอบมากๆแล้วก็ใช้ง่าย ตัวนี้หมดแบบเป็นสิบสิบขวดอย่างเงี้ยที่บ้านแล้วแหละเพราะว่าซื้อเก็บตุนไว้เยอะมากนะคะใครลองเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตนะลองดูของ Biore นะคะมันอาจจะเป็นแบรนด์ที่แบบเราไม่คุ้นตากับ ว่ามันมาอยู่ในครีมอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่ามันก็ใช้ดีเหมือนกันนะก็ตัวนี้ก็ชอบนะคะ ต่อไปเป็นผลิตภัณฑ์ที่เมย์ซื้อ refill มาจากญี่ปุ่นมันจะมีเป็นขวดใหญ่นะคะเมย์ซื้อ refill มาแต่ว่ามันหมดแล้วตอนนี้เหมือนแต่เอาตัวไซส์ที่มันเป็น sample มาให้ดูกันเพราะมันหยิบง่ายกว่านะคะอันนี้เลย Marcherie นะคะ Moisture Conditioner and Shampoo ตัวนี้เป็น sample ตัวอย่างนะแต่ว่าเมย์มีไซส์ที่เป็นตัว refill อยู่ในห้องน้ำนะคะ มันกำลังจะหมดแล้วแหละแต่นี้หยิบให้ดูง่ายกว่านะมันเป็นผลิตภัณฑ์สระผมกับให้ความกับ conditioner ถามว่าชอบไหมชอบมากเพราะมันคือกลิ่นลิ้นจี่มันสบายมันเป็นกลิ่นที่เมย์ชอบแล้วก็ผ่อนคลายเวลาสระผมนะคะอย่างตัวแชมพูฟองก็จะค่อนข้างเยอะสระผมสนุกดีนะคะไม่ต้องใช้ในปริมาณที่เยอะมากแล้วก็ตัวของ conditioner เนี่ยมันก็ให้ความชุ่มชื้นได้ระดับกลางๆไม่ถึงขั้นทินเมนต์แต่ว่ามันให้กลิ่นที่หอมแล้วก็ผมลื่นขึ้น อันนี้ก็เลยโอเคนะคะอยู่ในระดับที่เรียกว่าใช้แล้วชอบอะแต่ถามว่ายังแบบติดถึงขั้นแบบกรี๊ดมากไหมก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นก็ยังมีตัวที่ให้ความชุ่มชื้นได้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่กำลังจะหมดแล้วแล้วก็มาพูดให้กันว่าเป็นยังไงกันบ้าง โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ product that I use up นะคะก็คือเป็น product ที่ใช้หมดแล้วแล้วก็ว่ายังไงกันบ้างนะคะก็เอามาเล่าให้ทุกคนได้ดูกันนะคะบางทีมันก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราใช้หมดบ่อยมากแต่เราก็ลืมว่าเราใช้บ่อยนะตัวเนี้ยอะไรเงี้ยเราไม่เคยมาพูดกันนะคะก็เอามาลองแชร์ให้ดูกันนะคะสำหรับใครที่อยากทำคลิปแบบนี้นะสามารถทำเป็นวิดีโอ response มาให้เมย์ก็ได้นะว่า product ไหนที่แบบใช้หมดแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างนะคะก็ลองเอามาคอมเมนต์ลองบอกกันก็ได้คอมเมนต์บอกกันนะคะว่าอะไรที่มันใช้แล้วแบบเนี่ยใช้หมดโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยว่ามันหมดแล้วแล้วมันดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็โอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย